คำเตือน รายการนี้ทำเพื่อความจังไร ผู้ใหญ่ที่มีอายุต่ำกว่า 1 ปี ควรได้รับคำแนะ แล้วนำหายไปไหนวะ จากเด็ก โอ้โห กูลืมเขียนนำเฉยเลยจุกรู 316393เดี๋ยวนี้เจอห้องยากมากๆเลยนะ 3211 321 4 3
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สอนเล่นหน่อยครับ
โอ้ไลค์ต้อง200แล้ว ไม่ต้องสอนแล้วก็ได้
เอา
โหด
โหดตรงไหนวะ
โอ้ดูแล้วดูดิโอ้แรงโกด้วย
เล่นโกงก็ไม่ได้แปลว่าโหดนี่หว่า
หัวตาโหคิวเดส 1.86
เรากาก
เก่งกว่าผมอีก
เราไม่ได้โหด
ผมมาต้องให้คุณแบก
เอาให้เบรกยังไงวะ เอาเลยไม่เก่ง
ผมก็เล่นไม่เก่งเหมือนกัน ผมมาหาคนแบก
เออ เราพวกเดียวกัน
แล้วนี่เล่นหมดแล้วเหรอครับ
น่าจะเล่นฟรีสไตล์อะ
ได้เฟียตายก็ได้
ว่าสาว เอาชุดนี้เหรอเป็นหมอสวยดี
นานๆทีผมจะแบบสุ่มห้องเจอไง
จ้วงเจออะไรวะ
สุ่มแบบสุ่มห้องอ่ะ แบบเจอเข้าห้องคนอื่นเนี่ย
อ๋อ อีกเดียว
นี่ผมสุ่มมา20กว่าห้องแล้วนะยังไม่เพิ่งจะเจอห้องแรก
เหมือนกันแหละ ห้องที่เท่าไหร่แล้ววะนับไม่ถ้วน สาวเต็มเลยหมอดิ
ผมมีแล้วครับ
ว่าแหละ
มองไม่เป็นครับ
ผมว่าไม่เป็น จะจำความได้ว่าจนตายเลย อะไร
เอาแล้ว
ไม่คุยไม่คุยไม่คุย อืม อืม พี่หมอสาวให้ดูหน่อย เอาหมอสาวให้ดูหน่อยดีอยากดู
ผมมองไม่เป็น
ใช่เหรอใช่เหรอ
มองไม่เป็นครับ แต่จีบเป็น
คือ จะเรียกอะไรวะ เอาหมอลองหมอดิตอนนั้นเรายังหมอไม่เป็นเลย
ผมก็ไม่เป็นไง ผมมาดูแบบคนอื่นเขามองก่อน มาดูวิธีอ่ะ
แต่แม่ตายไปแล้ว
มาหาวิธีก่อน
ก็ถามคนที่เขาหมอเป็นดิ
ผมไม่มีเพื่อนไง
นี่ไงคนเสื้อฟ้านี่ไงก็พิมพ์ถามเขาดิ
เนี่ย
เอา อย่าให้สอนลำบากแกเอ้ย เนี่ยคนเนี้ยมาหมอเขาดิ
โอ้ผม
ก็ลองจีบเขา
เขาไม่คุยกับผมหรอก
เอาเอาเธอไม่คุยก็เขาจะคุยกับเธอไหม
คุยยังไงอะผมคุยไม่เป็นอะ
ก็สวัสดีครับ ทำไม
เหมือนโดนบังคับเลย
ผมไม่ได้บังคับ สิทธิ์เฮียบีมว่ะเฮ้ย สิทธิ์พี่เหรอ้
เอาแล วเอาแล้ว
เฮ้ยตัวเองอ่ะ
ไปไงต่อเนี่ย
เฮ้ยเจอสิทธิ์ตัวเองอ่ะทำไงได้ เขามากับผัวอย่าไปวนเขา
โอ้ยอย่าไปกลัว
ไม่เคยกลัว
ขอแจมด้วย
เขาจะให้แจมเนี่ย ไม่มีใครสนใจบีมเลยเออ งั้นพี่ไปเล่นกับแฟนพี่ดีแล้วบีมอายุเท่าไหร่
เขายังไม่เลิกเรียนไง พี่ว่าจะมาทำคลิปก่อนนะ
ทำคลิปก็ทำดิ
ทำไปแล้วทำไปแล้ว อันนี้ว่างแล้ว
พี่เล่น TikTok เลยเหรออุ้ยเท่ากันเฉย
เราทำ YouTube TikTok ไม่ได้เล่น
ทำไมอะทำไมไม่เล่นอะ
ไม่เอาอะไม่ชอบ
อยู่จังหวัดอะไรวะ
เพื่อนเพื่อนของผม90%ก็คือมาจากในเรสเอ้ยในฟรีสไตล์นี่แหละ
เอ้ย เฮ้ยร้อยเอ็ดว่ะ จังหวัดเดียวกันเลย
อ้าว
พี่ละอยู่จังหวัดอะไร
อยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพ
เออ กรุงเทพพูดอีสานได้ไหม
พูดไม่เป็นครับ
ทำไมวะ ผม พี่ต้องมายุ่งเลยคนของหนู
อืมโอ้คุยแค่แป๊บเดียวคนของหนูเลยเหรอ
เออ ก็นี่ไงเขานั่งเศร้าอยู่เนี่ยปลอบใจเขาหน่อยดีเห็นว่า เธอลาบจัง
คืออะไรอะลาบ
ไม่รู้ ไม่เข้าใจพวกเนี้ย
หิว หิวลาบหรือเปล่า
ถามคนหิวเราหรือเปล่า อำเภออะไรอ่ะโอ้ถามอำเภอเฉย
ไม่ถามบ้านเลขที่เลยล่ะ
แล้วว่างั้นแหละ อำเภอโอ้อย่าบอกนะ อย่าบอกนะอำเภอเดียวกัน <laughs> อุ้ยพ่อชัยคุณไปบ่อย มีท่าเต้นกับหมาไหม
ใครอะ
ไม่มีท่าเต้นมีท่าเต้นกับหมาไหม
ถามใครอะ
ถามพี่แหละ
ไม่มีพี่ไม่ได้สายเติม
อ้าวเหรออ้าวแล้วมีท่านี้ได้ไง
ไปสุ่มมาได้13เพชรอะ
ดีโชคดีจังวะ
13เพชรก็ได้เลยครั้งเดียว
หมดไป8,000กว่าเพชรยังไม่ได้เหี้ยอะไรเลย แล้วก็แค่เติมอ่ะเติมแล้วก็เล่นโง่ๆก็เติมก็โก้ เรื่องหม้อเราไม่ถนัดนะอีแต่เรื่องอื่นถนัดนะ รักไม่ได้หรอก
อืม
นี่ ผมไม่อยู่กับมึงแล้ว มึงมาใกล้เลย ขอเศร้าแป๊บหนึ่งนะ
รักแท้แพ้คาตานะ
ดูดูมันยืนมอง โอ้ เอวาทำไมขาวจัง
มันอยู่หรือเปล่าเนี่ย
อยู่ เอาเถอะพี่ ไม่อยากมองมันแหละเขี่ย เฮ้ย ออกไปออกออกมันจะสุ่มเลขทีมใหม่แล้ว พี่ก็ไปสุ่มเลขทีมใหม่นะ
โอเค
โอเค โคตรฮาเลย
โอเคอะไรครับเนี่ยโอ้ต้อง เกี่ยวชื่ออะไรวะ